แล้วแล้วแล้วเราใส่สูบเดียววิ่งไวกว่าเดิมไหมพี่
ไว้ไปเยอะ
เหรอพี่ไปเปิดเอาไว้กว่าเดิมเยอะเลยเดี๋ยวไม่มีคนกล้าขึ้นด้วย
มีคนไปด้วยอ่ะ
มีเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
ผมกล้าผมกล้าเอาวันนี้จะไม่เป็นคนอยู่เลยนะ
โอ้ วันนี้วันนี้วางใส่เครื่องนี้แหละท่านผู้ชม วันละสามสูบเนาะ
สอง
เออวันละสองสูบแม่ดู ท่อไอเสีย คราวนี้ไม่เข้าหน้าแล้ว
เออไม่เป็นไรสตาร์ทสตาร์ทยังไงพี่
มีหลายคนมาว่าโอ้มันเข้าหน้า
ได้เหมือนเดิม
สตาร์ทยังไงพี่
แต่อันนี้อันนี้ไฮลิก
เฮ้ย
ไฮลิกบ้าง
ไฮดรอลิกนี่ระบบลาก
แล้วแล้ว
สาลี่ไฮดรอลิก
เอาไฮลิกไอตัวนั้นใส่คันนี้
อืม
ไม่ทัน
ไหนลองลองสตาร์ทหน่อย เฮ้ยเกียร์ เอ้ยอย่างเท่อะ โอ้โหก็เท่อะท่านผู้ชมดูดิ โอ้ชอบมากเสียงเนี่ย เขาได้
ไฟหน้าเลย หน้าคนเท่
ไฟหน้าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้อันนี้เขาอยู่ตรงนี้ โอ้โห
ย้ายแผงจอ
โอ้สุดยอดอะ
รุ่นไปรุ่นอะไร
ทำไม
โอ้ย
ไหนลองถอยเดินถอยไปสิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ขายไหมกันนี้แหละ
ฮะ
ขายไหมเนี่ย ถ้าเกิดวางสูบเดียวน่าจะมีคนซื้อนะครับ เออ สุดยอดอะ เป็น บิ๊กเอ็ม นะ ว้า โอ้สุดยอด
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้พี่มันมีแม่แรงอะ
เป็นสถาน
ตัวตึงสายพาน
ฮะตัวตึงใส่บ้าน
ดูมีแม่แรงตึงสายพานท่านผู้ชมโอ้โห
ก็ ดี
อ่ะรุ่น เนี่ยระบบยกหางไฮดรอลิก เวลาเวลาถอยเสียบกับเทรลเลอร์นะครับนี่นะ
สนามผมลาวันนะมันมีย้อยกันสะบัด
เนี่ย เนี่ย
มาตอนนั้นไงตอนที่ว่าผมเอารถลากรถไอ้คันไอ้คันไอ้เด้าเราอ่ะ
ไก่ดาว
พอไปถึงปุ๊บเราไม่ต้องลงรถเรา
อ่ะพี่อันนี้มีมีไว้ทำไมอ่ะ
ลงเราก็ลงรถ ขึ้นลงขึ้นลง
เนี่ยมีมีไว้ทำไมอ่ะโชคเนี่ย
ไอ้ตัวนี้มันเป็นมันเป็นไฮดรอลิกทางเดียว ผมลาวันหน้าที่มันที่มันมีหางกันสะบัดอะไร เงี้ย ไฮดรอลิกทางเดียวจังหวะที่ว่า
เฮ้ยกันยกล้อไง
จังหวะที่ไอ้เด้าลงอ่ะ
อ่า
มันจะงัด มันก็จะติด
อ๋อ
มันก็จะไม่มันจะไม่ยก
คือมันเป็นระบบไฮดรอลิกทางเดียว
ที่มันเป็นสองทางจะทำให้มันทางเดียว
คือไม่มีสายไหลกลับ มันไม่มีสายไหลกลับประมาณนั้น น้ำมันคือเข้าตัวนั้นคืน
ใช่ใช่
อืม
มันเป็นปั๊มไฟฟ้าไงเพราะว่าไอ้ปั๊มตัวเมื่อก่อนที่เราเล่นอ่ะเราเอาไปใส่คันนู้นไปแล้ว
อ๋อ ครับ
อะไรนะพี่วัยรุ่นอะไรหมุน ไปรุ่นอะไรหมุนเอาคันนู้นใส่คันนี้คันนี้
สุดยอดดูดิ แหม หล่อสุดๆเลยนะครับ